ไปนู่นแล้ว กินหญ้าอีกแล้ว <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็กินหญ้าตาม เนาะ เออ หมามันเลียขนไงเพื่อนๆ มันก็ต้องขับ ขับขน นี่ ไอ้แสบ จะไปหาเรื่องหมาอีกตัวหนึ่ง เนี่ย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  บาว บาว มานี่เร็ว มานี่ หนูทำอะไร ไม่ไปวิ่งกับเขาอะ วันนี้เป็นไร หืม อืม ไปดูพี่บาวสิ ไปดูพี่บาว ไป ไปดูพี่บาว มาเร็ว ไปดูพี่บาว ไป มาดูสิ พี่บาวทำอะไร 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 เนี่ย อืม อืม <laughs> นู่นแล้ว นู่นแล้ว เอาไม้แม่ไป นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอีกอะ อืม นี่อะไรอีกเนี่ย เออ ดูเหมือนก็ยังโทรมๆอยู่นะ วันนี้ ดูก็ยังโทรมๆอยู่นะ นู่น ไปนู่นแล้ว อีกตัวหนึ่ง ไม่ยอมมา จะหาเรื่อง นู่น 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 <coughs> ไม่ค่อยดีเหรอฮะ แบ็คทำไมไม่ไป ไม่ไปช่วยพี่ นะ <laughs> ไม่ไปช่วยพี่ เป็นไงลูกวันนี้เป็นไร ไหนดูแม่แม่ดูหน่อยสิ วันนี้เป็นอะไรแล้วป่ะหืม หืม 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 เจ็บกับเจ็บเหงือกเหรอ เจ็บเหงือกหรือเปล่า หืม ไม่สบายหรือเปล่าหืม อ่ะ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 ไปไปเล่นไปเล่นไป ไม่มีอะไรเล่นเนาะ เออเออเออ จะกินหนมไหมเดี๋ยวแม่ไปซื้อขนมมาดีกว่าเนาะเอาหนมดีกว่านะ นะแม่จะไม่ซื้อไอ้ของทอดๆให้กินนะ เพราะว่ากินแล้วเดี๋ยวร้อนในไม่สบาย รู้ป่ะ เดี๋ยวกินแล้วไม่สบายร้อนในยุ่งเลยทีเนี้ย ยุ่งเลยอ่ะอ่ะ อืม ตีตี <laughs> เรียกพี่บ่าวมาเรียกพี่บ่าวมานู่นนู่นพี่บ่าวเรียกพี่บ่าวมาก่อนไปไปเรียกพี่บ่าวมาพี่บ่าวจ๋าพี่บ่าวเอ้ยไปไปหาพี่บ่าวกันไปหาพี่บ่าวกันไปกับแม่นะไปกับแม่นะมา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  พี่บ่าวมานี่มานะมา มา มาโอ้มันมันหวง มันจะทะเลาะกับ กับไอตัวข้างใน อะไรเนี่ยไอตัวนี้ไม่ช่วยพี่เลย เนี่ยมาละมาละมาละ มาละมาละ มาละ มาเร็ว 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 <laughs> วันวันมีอยู่แค่นี้แหละเพื่อนๆ คอยเฝ้าคอยเฝ้าห้ามไอตัวขาวมาไว้มาข้างนอกใช่ไหม เออ น่าดูนะเนี่ย เออเออเอาไปไปแล้วไปแล้ว <laughs> มันห่วงที่ค่ะไอหมาตัวใหญ่นี่ โอเคอะไรอีกอะเราทำไมอีกอะหืม หืมกินอิ่มแล้ววิ่งไม่ออกเลยวันนี้ หืม ไปดูพี่บ่าวมั่งสิไป ไปดูพี่บ่าวมั่งสิ ดูพี่บ่าวทำอะไร นู่น นู่นพี่บ่าวอยู่นู่น อืม อืมอืม ฮะ อะไร